สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาขุดสมุนไพรจ้ะ อัน ขุดรากปลาไหลเผือกจ้ะพี่น้อง ขุดไปให้อัน FC สั่งจ้ะพี่น้องครับ
FC ช่อง ติ๊กเด้อจ้ากับอีสานมาดามติ๊กสั่ง
ซ่ องไม้ออมสินจ้ะ
เอาช่องเจ้าน้ำ เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้เป็นเจ้แล้ว
อุ้ย
ต้นใหญ่บ่
สร้างว่าแต่โอ้ยต้นน้อยบ่เอา
บ่ต้นน้อย อันนี้ปลาไหลเผือกเด้อจ้า
ปลาไหลเผือกจ้ะพี่น้อง
กินแล้วเป็นหยังมาดาม
กินแล้วงึกงึกงึกเลยพี่น้องเอ้ย
ก็พอใหญ่ขึ้นน้ำจ้า
อัน กินแล้วบำรุงจ้า
เกตเกตเกต เกตอยู่ไส เกตมานี่ ไปทั่วทีบเด้อ นี่ มาขี้เธอ
กินแล้วบำรุงพี่น้อง บำรุง แต่ถ้าพูดดีกว่ามันแปลนดี
มันก็มีบ่สมอง
แต่ถ้าเป็นแปลนจะคุณหยัง
เฮ็ดเผิงสาดแต่มีเนาะ
มองได้ก็ขุดง่ายตัวฝนหันมันตก
เจอแล้วนี่ กินแล้วอัน
นี่ได้อีกต้นหนึ่ง
กินแล้วเป็นยาบำรุงครับพี่น้องครับ บำรุงฮอร์โมนเพศครับ
ฮอร์เมน ใหญ่บ่ต้นนี้
เดี๋ยวครับ
ใหญ่บ่พี่ติ๊ก
ได้ง่ายอยู่ได้อยู่
มีเกศเขาเห่ามึงแล้ว
ไอ้ตัวน้อยๆหนึ่งหันขาดแล้ว
เอามันขาด มันเปราะแหม
มันเปาะ พี่น้องครับ
เกตมานี่เกต
เกต
อีเกต เกตเขาสิย่ำหัวมึงขนาดมานี่ กระโดดเงาๆใส่เขามึงเบิ่งโตมึงดู อ๋อ นี่แหละไม่อยากเอามันมาเนี่ยนะสิ อีหมาเกต
มันก็บืนลง
มาอย่างหื
ข้าวไม่พอเห็ดปวก
มาดามอย่าไปใกล้มึงนะนะกมา มาทั้งพี่
ใส่มือพี่นะใส่มือไปถูก
เอ้า
ต้องตรงพี่
เห็ดเพาะบ่
หัว ใส่
เห็ดเพาะฝ่าย
เออเฮ็ดพออีหลีแต่มันแก่แล้ว เออเฮ็ดพออีหลีหมด เฮ็ดพอฝ่ายไหม ใช่มาดาม มาดาม
อยู่พี่ ไม่เห็นมีจ้ะ มันส่วนนี้เลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวกงมาไง แต่มันอยู่เหงาอันเนี้ย
นี่เราไม่เอามาได้ หางเฮ็ดเยอะคนนี้
โอ้ยฮ้อนเด้อ เพิ่นฮ้องหมาบ่
มา
เกดเกด อย่าเก่งเขาสิกัดน่ะ เกดเกด มาดามอย่าไปใกล้หมาหลาย
มันจะได้ปลาเนี่ยนะปลาหยาเนี่ย มาปลาหยาจะกินจังเลยนะ
อันนี้เขาฮ้องว่าดอกหยังก็กระดุมบ่ มีฮอดเห็ด
เบิดระบบ
มีฮอดเห็ดเผาะเกดมานี่ เกด โอ้ยบ่น่าเอามันมาเลย
แล้วมันแล่นตาม มันคือบ่มีสนอง บ่มีคนเลย
อะ
เอาไฟไปคือ
พายรถพายรถคนรถ
<coughs>
อ่ะสองสามลายต้นเด้อ พูดง่ายผู้ใดแม่นเบิดเลยพี่น้อง แม่นเบิดเลย
ต้นนี้น่าสิใหญ่ เสียงขาวๆเด้อ
แม่นเบิดจะเดินเลยเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใด
เสียงสามหมดคมๆ ต้นใหญ่เด้อ
วิ่งใหญ่อีหลีนี่เฮ้ย อยู่พี่ยังใหญ่อ๋อมอ่ะ
ง่ายคือกัน เป็นงามกระทุนเลย
โอ้ยไม่อุ้ยมันเลยเด้อ ไม่อุ้ยเลยโอ้ยห่างยาว
โอ้ น่าจะเอาเก้าอี้มานำเนาะ
เฮ้ยห่างบางใหญ่พี่น้อง มันดูล่ะ
ไม่ใช่ข้างหลังเห็ดนะหัน
อีหลีอ๋อ
เหลืองๆหัน
เลย อ่ะเห็ดเพิงพี่น้อง
เรื่อง
เอาอีหลีวะโอ้ยคือใหญ่แท้
ไทยมาเบิ่ง ไทยมาเบิ่งแม่
เอาหมดคือใหญ่แท้
ไทยมาเบิ่ง
เฮ็ดเพิงทามบ่
สองดอกพูดอ่ะ
เพิงทาม
ผึ่งบ่
เห็ดเพิงหวานเพิงหวานเพิงซาดดีนะ
บ่
ผึ่งซาดผึ่งหวานเท่านี้แหละ
ไปเบิ่งดู
พี่น้องมาเบิ่งดูล่ะ
หมดไปเบิ่งดูน่ะ เอาเขาจะไปหาเห็ดมันกันน่ะ
เอาผู้สองต้นอยู่น้ำกันพี่น้องมาที่นี่ หมดมาเบิ่งดูล่ะพี่น้อง
เอาคุย
สองต้นอยู่น้ำกันจ้า
โอ้ยมาดามคือใหญ่
ห้าปลาไหลเผือกจ้าสองต้น
โอ้ยมาดามคือใหญ่แท้
ไงพี่น้องมึงดูเลยเห็ดเพิงก็มี
เก็บมาสกตาเด้อ
เอาดอกเดียวไม่ไหม้อันหนึ่ง <laughs> ว่าสองดอก เห็ดเพิงพ่อพี่น้องทำพุทธห้างยากันเลย
สองดอก
ไว้สองดอกอีหลี
สามดอกข้างในดอกจูม
เอา
พุ่นฟังกัดไปหุ่น
ฮะ
อุ้ยสามดอกสี่ดอกคุณต้องหัน
หายสามดอก สามดอกสี่ดอก
หมดจะท่ายเห็ดมันเป็นหยัง
บอมันมีสมินึงกะยา
ไว้เผาเลยตัวนี้ฮะ ได้ดอกหนึ่ง
หุ่นยับไปอีกมันดอกจูมมีน้ำกลางเดินหั่นล่ะ
อ๋อพูด
อืม
โอ้ยแก่แล้วแก่แล้วมึงท่าตาบ่เห็น คุณพี่น้องเฮ็ดเพิงหวานจ้ะ
อ้าวบ่ได้หมดตอนนี้
ถึงซาด
หากอยากได้ลูกแฝดมาที่นี่
ได้แล้วจ้า58อันนี้มาดาม
จ้ะ
อันนี้แห้งใหญ่เงาเมมันเลยเด้อ
สองต้นเลยน้ำกันเลย
อะคุย ของมาดาบหนักกว่าเด้อ
มันคือใหญ่แท้มาดาม
สองตัวหากปลาไหลเผือกพี่น้อง
เอามันคือใหญ่แท้ปลาไหลเผือกน้อย
ดึกดำบรรพ์บางท่า
ซ้ำแขนปานนี้
บ่มีไผฮู้จักพี่น้อง
อ๋อ
หลายๆคนบ่ฮู้จักว่าต้นไม้ธรรมดาขุดไปมันสิเป็นหากหญ้าพี่น้องมันก็ต้นน้อยๆหากห้าวอย่างนี้พี่น้อง
โอ้ยมาดามใหญ่
ปลาไหลเผือกครับ หากปลาไหลเผือกน้อย
บ่น้อยเด้อ
พูดอ่ะ หากบางใหญ่พี่น้อง
ใหญ่คัก
พูดนั้นเนาะนอนแหนงมัน
อ๋อ
กินแล้วแข็งปึงปังนะพี่น้องเด้อบำรุงกำลังครับ
เก็บให้ค่อยใหญ่ขึ้นมา
บำรุงแล้วก็บำรุงให้มันอ้วนขึ้นพร้อมพี่น้อง บ่ว่าแต่แข็งดีเด้อ
ว้าหมด พักก่อน
เลิกเนาะ
โอ้ยเหนื่อยให้คนนี้
เอาให้มันได้สุดเลยเด้อ
โอ้ยจะขุดบ่ขุดเลิกเม็ดหนึ่งผลที่นี่
เอาสิสุดแล้ว
ที่สุดละ
ดึงเลยให้มันสิสุดอือหือ อ๋อคุ
ขาดเครื่อง
ย
พี่น้องหมุนปลาไหลเผือกครับ เบื้องต้นน้อยๆพี่น้อง เบื้องต้นของเขาน้อยๆครับเบื้องหากของเขาดูล่ะ ปลาไหลเผือกครับพี่น้องครับ สิต้มน้ำดื่มหรือว่า ดองเราดื่มครับพี่น้องครับแค่ให้แข็งปึงปังนะพี่น้องเด้อ ให้ง่ายขึ้นพร้อมครับพี่น้องครับ สวยงามครับเบิ่งดูล่ะ สวยเลิศ ถมไปก่อน อันนี้ก็แม่นนี่นี่